จริงๆการเล่นน่ะมันคือการเตรียมตัวที่จะเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเขาขาดการเล่นลองคิดดูว่าเขาจะขาดอะไรไปบ้าง
อืม
เด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้วิ่งเล่นแล้วก็ดึงต้นใบไม้มาฉีกเล่นเป็น จำลองเป็นเครื่องบิน หรือว่าบางคนไม่เคยได้ขุดทรายเลย บางคนไม่ได้เคยเก็บก้อนหินปาไปปามาอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ได้รู้ว่ามือของเขานะมีความแข็งแรง มีกล้ามเนื้อไหล่ของเขาเนี่ยสามารถที่จะถือของหนักแบบนี้ได้ บางคนเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลยว่าภาพมุมสูงคืออะไร เด็กๆที่ได้ปีนต้นไม้สูงๆนะเขาอะนอกจากความมั่นคงภายในที่เขารู้สึกว่ามั่นคงขึ้นกล้าหาญขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะเห็นโอเวอร์วิวอะเขาจะรู้ว่าอ๋อโลกเนี้ยมันไม่ได้มีแค่แนวราบ มันมีไกลกว่านั้นอีกแล้วมันทำให้ความคิดเชิงสร้างสรรค์ของเขาอะมันปรากฏมันไม่ได้ปรากฏวันนี้นะมันสะสมไปเรื่อยๆอะแล้วจะเห็นว่าเด็กกลุ่มที่ปีนต้นไม้เก่งๆเนี่ยเขาจะมีความคิดสร้างสรรค์เขาจะทำงานศิลปะที่
อืมอืมอืม
create ขึ้นหรือเขาจะหาวิธีการใหม่ๆในการที่จะตอบคำถามหรือทำการบ้าน
อืมอืม
อันเนี้ยเราเห็นเด็กกลุ่มนี้มาเราก็รู้สึกว่าเป็นเด็กที่แบบเหมือนความมั่นคงภายในมันชัดเจนแล้วเขาก็เลยกล้าที่จะฉายแสงอื่นๆออกไปอีกถ้าสมมุติว่าเราจะให้เด็กๆคนหนึ่งอดทนรอได้มีความคิดเชิงบวกความคิดสร้างสรรค์ความกล้าหาญความอดทนเนี่ยเขาจะฝึกซ้อมจากอะไรอ่ะ
อืมอืม
เขาต้องฝึกซ้อมจากการเล่นการเล่นนี่เป็นการสร้างโลกเลยละกัน
เออเออ
เพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพของเด็กๆก็คือการเล่นแล้วทุกคนก็เติบโตมาผ่านการเล่น